วิญญาณขออาศัยมาด้วย พอเล่าถึงตรงนี้ก็นึกได้ถึงตัวเองตอนที่นั่งเครื่องบินกลับเที่ยวสุดท้ายเป็นอะไรที่แปลกมากเพราะตอนนั้นก็แข็งแรงดีสบายดีแต่พอขึ้นเครื่องก็มีอาการเหมือนตอนตรวจวัตถุพยานคือคลื่นไส้อยากอาเจียนเวียนหัวไม่สบาย เราก็นึกอยู่ว่าเขาคงอาศัยเรามาจึงต้องแผ่เมตตาให้พอลงจากเครื่องอาการนี้หายหมด ก็คิดว่าวิญญาณของคนที่นั่งเครื่องบินแล้วไปตายคงอยากจะกลับบ้านของตัว อีกเหตุการณ์หนึ่งมีน้องที่มาร่วมช่วยงานคุณหมอพรทิพย์คนหนึ่งขับรถกระบะออกจากวัดย่านยาว ตอนขับรถออกมาเขาบอกว่ารถหนักมากเลยทั้งที่เขาไปกันเพียง2 คนแล้วก็ไม่ได้บรรทุกอะไรเลย นั่นก็คือมีสิ่งที่ขออาศัยมาด้วยแต่พอถึงเขาหลักรถก็เบาก็นำมาเล่าสู่กันฟังในลักษณะที่เป็นประสบการณ์ที่ได้พบได้ฟังมากับตัวเองและก็จากผู้ที่ไปช่วยเหลือณตรงนั้น กับอีกเหตุการณ์หนึ่งในเรื่องของจิตวิญญาณในช่วงที่ปฏิบัติงานอยู่ที่พังงาได้มีโอกาสกลับมาที่อุดรธานีเพื่อมาร่วมงานประชุมเพลิงพระอาจารย์สว่างเจ้าอาวาสวัดศรีรัตนารามที่โนนสะอาดอุดรธานีโดยมีองค์หลวงตาเป็นประธาน ระหว่างนั่งรถก็ภาวนาไปด้วยปรากฏภาพนิมิตในสมาธิ เห็นผู้หญิงชาวต่างชาติอายุไม่น่าเกิน30 ปีนั่งอยู่ที่ปลายเท้า คิดว่าเขาคงตามมาขอส่วนบุญจึงแผ่เมตตาอุทิศบุญไปให้ พอเดินทางมาถึงวัดพี่วัฒนาเข้ามาทักว่า ไม่ได้มาคนเดียวเหรอทำไมจึงมากันหลายคน ก็รู้สึกงงจนพี่วัฒนาเฉลยว่าเขาได้กลิ่นเหม็นศพเน่าตามมากับเราจึงเข้ามาทัก เราจึงได้เล่าเรื่องนิมิตในสมาธิให้พี่เขาฟัง อย่าคิดว่าคนเราหมดลมหายใจไปแล้วจะสูญบุญกรรมไม่มีมันไม่ใช่จิตของเราจะดำเนินไปกับบุญกุศลหรือกรรมที่เราสร้างไว้นั้นจนกว่าเราจะบรรลุจุดหมายปลายทางหมดภพหมดชาติดังแบบอย่างที่พ่อแม่ครูอาจารย์ของเราได้พาบำเพ็ญมา งานที่ไปช่วยคุณหมอพรทิพย์ในเรื่องการหาวัตถุพยานนั้น สิ่งที่ต้องหาคือของที่มีติดตัวอยู่กับผู้เสียชีวิตทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นแหวนสร้อยตุ้มหูบัตรประชาชนที่อยู่ในศพนั้นๆพอได้มาแล้วก็จะนำมาล้างและถ่ายรูปเก็บเป็นรายงานเอาไว้ว่าศพนี้พบที่ไหนมีของอะไรติดตัวอยู่บ้างเพื่อที่ว่าเวลาญาติมารับจะได้ยืนยันกันด้วยวัตถุพยานเป็นวิธีการช่วยหาว่าเป็นศพใครในเบื้องต้น ในช่วงแรกไปช่วยงานจนถึงวันที่ 7 มกราคม 2548 ก็กลับกรุงเทพเพราะว่าไม่ได้ลางานเอาไว้พอกลับมาได้ 3-4 วันก็ไปใหม่ตรงไปวัดย่านยาวและได้ไปแจกอาหารกล่องไปช่วยเกี่ยวกับเรื่องอาหารด้วย